เฮ้ยมองเห็นไม่ชัดเว้ย
เฮ้ย
เคลี้ยงหอกออกไป ทะลุตัวพระเจ้าชัยวรมันที่เก้าตาย ได้
โอเค
เอาล่ะครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผม
สวัสดีคร
ต้าอีกแล้วนะครับผมแล้ว
ับ
เอดิวครับอีกแล้วนะครับเออ
ดิวครับดิว อีกแล้วเป็นวิศวะที่เบื่อไง
โอ้ delay จริงๆเลยกว่าจะแนะนำตัวเนี่ย
<laughs>
หมดปล่อย delay เวลาเป็นเงินเป็นทองนะแต่ละวินาทีเนี่ย
สบายสบาย
อย่าเสียเวลา เวลาเนี่ย
เอออะโอเคแล้ววันนี้เราจะมาทำอะไรกันเนี่ยหลังจากที่รอบก่อนเรามาพูดถึงแบบว่ากำเนิดอยุธยาแล้ววันนี้เราจะมาทำอะไร
ก็ช่วงยุคเดียวกันเลยยุคเดียวกันเลยแล้วไม่ห่างกันด้วยแล้วก็กำลังกุ่นๆอยู่เลย
อ๋อ
นะเราให้ความจะเรียกว่าความแฟร์หรือว่าฝั่งนู้นอาจจะไม่เห็นเป็นความแฟร์นะแต่ก็นั่นแหละเรามาพูดถึงเพื่อนบ้านสุด love เรากันดีกว่า
อะรักมากนะเพื่อนบ้านประเทศเนี่ย
เพื่อนบ้านรักมากเลย รักมากจนกระทั่งแบบ
ผมเคยไปเที่ยวมาด้วยรักมาก
เออรักมาก รักแบบว่าฝรั่งเรียกแถวนี้ได้ว่าเบาคานแห่งเอเชีย
เฮ้ย ไม่เขาเรียกว่าคาบสมุทรของเราอะแบบว่าอินโดจีนอะเรามีความสนิทสนมกันไงใช่ไหม
ใช่ใช่
พูดคนละภาษาคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วก็ตีกันเรื่อย
ต้อง
ๆโอเค
โอเคก็คือประเทศกัมพูชานั่นเองครับเราจะมาพูดถึงประวัติศาสตร์กัมพูชาแต่ไม่ใช่
นั่นก็คือประเทศอะไรประเทศอะไร อ่า
ไม่เอายุครุ่งเรืองแล้วยุครุ่งเรืองอะผมไม่ได้แบบอยากจะ discredit เขานะแต่คือแบบ เฮ้ยเรามาพูดถึงอยุธยาแล้วอะเราก็ต้องพูดถึง ยุคเดียวกันน่ะเพื่อเราจะได้เห็น context ภาพรวมว่า สภาพสมุทรแถวนี้มันเป็นยังไงถูกไหมว่าทำไมเขมรถึงเริ่มเสื่อมลงยุคนั้นและอีกอย่างหนึงคือยุครุ่งเรืองอะใครก็พูดบ่อยแล้ว ความรู้ยุครุ่งเรืองโหใครสร้าง่
อา
นครวัดชัยวรมันที่สองนครธมสร้างโดยชัยวรมันที่เจ็ดยุครุ่งเรืองใหญ่โตมโหฬารเป็น
อื ม
เบดิตที่ถือว่าใหญ่จริงๆผมก็ยอมรับว่ามัน
เออ
อลังการยิ่งกว่า
จริงๆอะมีอีกยุคหนึ่งที่รุ่งเรืองแล้วคนก็พูดเยอะด้วย
ปราสาทใดในไทย
ให้เดาว่ายุคไหน
ยุคอะไรครับ
เป็นยุคที่เกษตรกรรมรุ่งเรือง
ยุคอะไรครับ อ๋อ ยุคที่ สีแดงๆนะสีแดง
ใช่เป็นยุคสีแดงเป็นยุคที่แบบว่าเออ
ๆแบบเริ่มมี
มีแบบว่าชาวนาชาวนามือใหม่เยอะ
แบบ อืมอืม แล้วก็แบบ
อืมแบบมีทุกคนมีพืชผักกินอะไรอย่างเงี้ย
เป็นยุค อ๋ออืมอืมอืม
ใช่ เขาเรียกว่าอาหารไม่พอเราก็เลยลดจำนวนคนไง
เป็นเป็นยุคเป็นยุคที่ต้องถอดแว่นถอดแว่นนะ
เป็นยุคที่แบบเออเรารักษาสายตาโรคสายตาสั้นได้
เรารักษาสายตาได้อย่างดี
ใช่ตาเราดีทุกคนแบบไม่มีใครใส่แว่นเห็นไหม
อืมเป็นยุคที่ uncle รุ่งเรืองด้วยเปล่า
นะเป็นยุคแบบ uncle ไหม uncle ยังไม่รู้เลย uncle กำลังตั้งไข่ช่วงนั้น uncle เนี่ยยังเป็นทหารอยู่
เอออังได้แบบกำเนิด uncle น่ะยุคกำเนิด uncle
ใช่ uncle เพิ่งหนีไปเวียดนามตอนนั้นนะ
อืม แต่วันนี้เราจะไม่ได้มาพูดถึงยุคนั้นนะครับ
อืม
เราจะพูดถึงอีกยุคหนึ่งก็จะเป็นยุค
อ่า
การ ล่มสลายของอาณาจักรเขมรเนาะช่วงประมาณคริสตศตวรรษที่1,300ถึง1,400แล้วก็พูดถึงต้นตระกูลของราชวงศ์เขมรในราชวงศ์กัมพูชาในปัจจุบัน ต้นตระกูลของราชวงศ์กัมพูชาในปัจจุบันราชสกุลของนโรดมเนี่ย ต้นทางเลย
อ๋อ
เราเชื่อมได้ถึงยุคนี้เป็นยุคที่สิ้นสุดการปกครองของราชวงศ์มหิทธรปุระสิ้นสุดการปกครองของพวกแบบชัยวรมันยโสธรปุ ยโสวรมันอะไรอย่างเงี้ยสิ้นสุดการปกครองของ ระบอบนั้นแล้วมาขึ้นสู่ราชวงศ์ใหม่เราจะมาพูดถึงยุคนั้นกันหลายคนอาจจะแบบเฮ้ย ไม่ได้นึกถึงด้วยซ้ำว่า ปัจจุบันเนี่ย กษัตริย์เขมรระบบกษัตริย์เขมรเป็นยังไงสืบเชื้อสายมาจากใครอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมาให้ เก็บความรู้กันหน่อย
ก็คือว่าจริงๆเนี่ยถ้าให้เทียบกับอยุธยาเนี่ยก็คือว่ายุคที่เรากำลังจะพูดถึงเนี่ยมันเกิดก่อนการก่อตั้งอยุธยาประมาณสักสิบปีซึ่ง
ก็ใช่ใช่
ในสักสิบปีตรงเนี้ยมันก็คือการล่มสลายของอาณาจักรพระนครอย่างที่เพื่อนต้าพูดไปแล้วแหละเอออาณาจักรพระนครก็คืออาณาจักรที่เป็นยุคทองของเขมรใช่ไหมมี
ใช่จริงๆถ้าเขาไม่ล่มเราก็ไม่ได้เกิดอะไรประมาณนั้นน่ะก็พูดได้
นครวัดมีนครธมทั้งหลาย ประเด็นก็คือว่าไอ้ตอนนั้นน่ะที่อาณาจักรพระนครมันล่มสลายไปเนี่ยมันมียอดชัยคนหนึ่ง ชื่อว่ายอดชัยนายแตงหวัน
เราก็ต้องน่าทำเท้าความก่อนไหมว่า ก่อนที่เขาจะมาเนี่ย มันสภาพบ้านเมืองเขมรตอนนั้นเป็นยังไงอะกัมพูชาเป็นยังไงก็
อืม
ก็คือต้องเรียกว่า อาณาจักรพระนครสมัยกัมพูชาเนี่ยปกครองด้วยตอนนั้นนับถือศาสนาฮินดูเป็นหลักถูกไหม
อ่าใช่
มันจะเป็นนิกายที่นับถือพระศิวะกับ พระ อะไรนะ
จริงๆอะเขมรจะเน้นนับถือพระศิวะอะเพราะว่าจริงๆอะถ้าไปเที่ยวตามพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเขาเนี่ย
ก็นับถือพระศิวะเพราะว่าจะสังเกตว่าตามพวกนั้นอะเออใช่เจออะไรบ่อยคุณไปเที่ยวมา
เราก็จะเห็นของดี ของดีอะจริงๆคนไทยจะไม่ค่อยรู้จัก
ก็คือ ก็คือ
ภาษาไทยเรียกศิวลึงเดี๋ยวขึ้นรูปให้ปิ้ง
ศิวลึง นั่นแหละ ศิวลึงก็คืออะไรก็คือ
เป็นของโปรดของป้าใช่ปะเป็นของโปรดมึงปะ
โอ้อาจจะไม่ใช่ของผมอาจจะเป็นของดิว อืม อ่า
แน่ใจเหรอ ไม่ไม่ใช่หรอกไม่ใช่หรอกไม่ใช
<laughs> อ่า
่
ก็นั่นแหละศิวลึงก็เป็นวัตถุบูชาพระศิวะเนาะ จริงๆอะก็มีนิ พุทธนิกายมหายานอยู่ด้วย นะที่อยู่ทั่วไปเขาก็โทเลเรตเนาะเขาเรียกอะไรอะเขาก็ยอมรับให้หลายชาติหลายศาสนาอยู่ด้วยกันได้ก็มีพุทธมหายานอยู่ด้วยแล้วอย่างแม่ของชัยวรมันที่เจ็ดที่เป็นคนสร้างนครธมใหญ่โตอะเป็นชาวพุทธชัยวรมันที่เจ็ดก็เลยเป็นพุทธมหายานด้วย มหานครธมก็เลยมีศิลปะพุทธมหายานอยู่เยอะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
แต่พอผ่าน
ถ้าถูกต้องนะจริงๆนะชัยวรมันที่เจ็ดเนี่ยน่าจะเป็นกษัตริย์คนแรกที่เขาถือว่าเป็นกษัตริย์ที่แบบว่านับถือพุทธมหายาน
ถูกถูกเป็นคนแรกของเขมรเลยของกัมพูชาที่นับถือมหายานต่อมาเนี่ย มันก็ไม่ใช่ปัจจุบันถ้าสังเกตปัจจุบันไม่ได้นับถือพุทธนิกายนั้นแล้ว เขานับถือพุทธนิกายเดียวกับเราก็คือเถรวาท
เถรวาท
นิกายเถรวาท ช่วงนั้นน่ะยุคพุทธนิกายเถรวาทก็เข้ามาในกัมพูชามากขึ้น แล้วสิ่งที่แตกต่างเลยเราก็ต้องเข้าไปดูก่อนว่าสิ่งที่ อาณาจักรพระนครเนี่ย ระบบที่ใช้ปกครองเนี่ยความถูกต้องความน่าเชื่อถือ legitimacy ของผู้นำเนี่ย มาจากการเป็นเทวราชา
อืม
นะเขาสร้างตัวเองขึ้นมาเป็นเทวดาเป็นรูปปั้นใหญ่โตแล้วระบบของฮินดูมันเป็นยังไงครับอะ
อ่าจริงๆอะฮินดูเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าฮินดูเนี่ยนี่ในฐานะแบบคนที่เคยไปอินเดียมาแบบว่า5 อาทิตย์และได้ฟังคนอินเดียฝอยมาเยอะ ฮินดูเนี่ยจริงๆก็ต้องยอมรับว่าเป็นชนชาติเป็นเขาเรียกว่าเป็นศาสนาที่ สำหรับผมนะเออมันดูสร้างมาเพื่อการปกครองนิดหนึ่งเพราะว่าศาสนาเขาจะทำการ identify แล้วก็จัดประเภทคนอะ อ่าเป็นศาสนาที่จัดประเภทคนเลยว่าโอเคมีชนชั้นวรรณะวรรณะนี้เกิดมาจากส่วนไหนของพระพรหมอะไรเงี้ยพระพรหมก็คือผู้สร้างเนาะเออชนชั้นนี้เป็นวรรณะนี้เกิดมาจากหัววรรณะนี้เกิดมาจากมือจากเท้าอะไรอย่างเงี้ยอืมฉะนั้น ประเด็นก็คือว่าพอมันเป็นอย่างนี้ยการที่เราใช้ฮินดูปกครองอะมันก็จะทำให้เราสามารถปกครองคนด้านล่างได้ง่ายขึ้นเพราะว่าเราสามารถ classify แล้วก็จัดประเภทคนอะได้ชัดเจนฉะนั้นการที่เราจะเป็นเทวราชาเนี่ยอะมันก็ทำได้ง่ายอืมแต่ทีเนี้ยพุทธเนี่ยมันเป็นศาสนาที่ไปคนละทางเนาะพุทธจะมี คือพุทธอะมันเป็นศาสนาที่เกิดมาเพื่อต่อสู้กับฮินดูไว้ฉะนั้นพุทธอะมันจะไม่เชื่อเรื่องชนชั้นวรรณะ
ใช่ พุทธพุทธจะเห็นทุกคนเท่ากันเนาะ
อ่าจริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่าอ่า
ไม่ว่าจะเป็นนิกายไหนอะ
ใช่ใช่จริงๆถ้าแบบว่าไปอ่านเนี่ยจริงๆการเข้ามาของคัมภีร์พระเวทแล้วก็อ่าตัวศาสนาฮินดูเนี่ยเข้ามาในชมพูทวีปเนี่ยมันจะเป็นยุคเดียวกับการที่ก่อกำเนิดพุทธศาสนามาเลยฉะนั้นก็ค่อนข้างมีความชัดเจนว่าอ่าตัวพุทธศาสนาเนี่ยมันก็เป็นศาสนาที่ก่อตัวมาเพื่อแอนไทระบบพระเวทนี่แหละระบบแบบว่าชนชั้นวรรณะอืมทีนี้ประเด็นก็คือว่า อะก็คือกลับมาเข้าเรื่องว่าตอนเนี้ยอาณาจักรเขมรของเรามีชนชั้นวรรณะ อะเราก็แบบว่ามีทาสมีอะไรเต็มเมือง
ใช่ มีโอ้ยชนชั้นแรงงานต้องใช้มหาศาลเลยในการสร้าง สร้างนครวัดนครธมแล้วนครวัดนครธมนครธมนี่อยู่ได้เนี่ยมีบาลายเยอะแยะเนี่ยมีระบบคูคลองเนี่ยต้องคอยขุดลอกนะไม่งั้นคูคลองตัน เออ น้ำจะเน่า
เออใช่แล้วก็พวกคนจีนที่มายุคนั้นน่ะโจต้ากวนปะ
โจท่ากวนโจท่ากวน
เออเขาก็บอกว่าจริงๆเขาก็มีการบันทึกว่าในในเมืองพระนครเนี่ยไม่มีแต่ทาสเว้ยแบบว่าในายทาสก็หยิบมืออะไรเงี้ยนอกนั้นก็ทาสหมด ฉะนั้นประเด็นก็คือว่าพอทาสมันเริ่มเป็นศาสนาพุทธอะมันก็เริ่มแบบว่าต่อต้านและเกเรเออแบบว่าศาสนาพุทธไม่เชื่อเรื่องชนชั้นเราแบบว่าต่อต้านพวกนายทาสเราเกเร
ใช่ อืม เราเชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษมากกว่าว่าแบบเฮ้ยกษัตริย์ต้องเป็นธรรมราชา
อะ เอ อ
ใช่ไหม
เออเป็นธรรมราชา
ต้องต้องต้องมีต้องมีกรรมดีเยอะๆนะฮะว่า
ใช่ อืม
อะไรเกิดมาจากแขนพระพรหมอะไรนั้นไม่รู้
ฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยมีสมมุติฐานหนึ่งว่าเออณช่วงท้ายของอาณาจักรพระนครเนี่ยโอเคด้วยแบบว่าปัญหาทางศาสนาแล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าอาณาจักรพระนครอะมันเกิดความเสื่อมลงเพราะว่ามันไม่สามารถได้รับประโยชน์อย่างเต็มที่จากการค้าทางทะเลเหมือนอาณาจักรอื่น
ใช่ เพราะว่าช่วงนั้นน่ะเป็นช่วงที่แถบเซาท์อีสเอเชียเนี่ยเกิดเอเชียอาคเนย์ของเราเนี่ยมีการค้าทางทะเลเพิ่มขึ้นมาก นะทั้งกับอินเดียทั้งกับจีนนะการที่เรานั่งเรือออกไปค้าได้เนี่ยเป็นอะไรที่ได้กำไรได้ผลประโยชน์มากแล้วอาณาจักรพระนครเนี่ยถ้าดูตำแหน่งที่ตั้งของ อังกอร์เนี่ย มันอยู่ลึกเข้าไปติดแบบแถวโตนเลสาบเลยไม่สามารถล่องเรือออกมาได้อย่างง่าย ถ้าจะล่องเรือออกมาแม่น้ำโขง ติดกับเวียดนามติดจำปาศัตรูคู่แค้นเลยจามปาเนี่ยมันถึงไปตีจามปาบ่อยไงเพื่อหาทางออกแม่น้ำโขงเพื่อคุมทางออกแม่น้ำโขงนั่นแหละ
ติดจำปา จำปา ใช่
ก็เลยเป็นคู่แค้นเลยเขมรตีจามปาตีจามปานะครับ
อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าชาวไทยอาจจะบอกว่าเอ้ยจริงๆเนี่ยเราก็แค่เดินทาง200กิโลลงใต้ไปสีหนุวิวสิแบบว่าไปกำปดสิทำไมจะออกทะเลไม่ได้คุณต้องเข้าใจว่ายุคก่อนอะมันไม่ใช่ที่โล่งเว้ยแถวนี้ไม่ป่าไม่มีแต่ป่ามึงก็โดนยุงกัดตายดิ
โอ้โหมีแต่ป่า เออแบบว่าคนสมัยนี้อาจจะนึกไม่ออกแต่ว่าถ้าเกิดเป็นคนรุ่นพ่อรุ่นแม่อาจจะพอนึกออกว่าแบบโอ้โหขนาดแบบรุ่นพ่อรุ่นแม่แบบเริ่มมีถนนดินแดงแล้วอะ
<laughs> ลง เออ คือ
คือการจะข้ามจังหวัดเป็นยังสภาพไหนเลย
คิดสภาพนะจะไปค้ากับจีน เออคุณจะไปค้ากับจีนอะไอ้เหี้ยแม่งเดินลากเกวียนไป200กิโลไปมหาสมุทรอะไอ้เหี้ยกว่าจะได้ขึ้นเรือมึงตายหมดละ
โอ้โห
เออฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นประเด็นว่าอาณาจักรพระนครเนี่ยมันก็เลยแบบว่าทำการค้าทางทะเลได้ไม่เท่ากับโอเคแหละอโยธยาที่แบบว่าอยู่ฝั่งซ้ายแล้วก็ไอ้จามปาที่อยู่ฝั่งขวา
เจ๋ง ใช่ จริงๆช่วงปลายอะเขาก็เขาคนน่ะก็เริ่มอพยพมาด้วยตัวเองแล้วนะว่าแบบ ไม่เกี่ยวกับว่าสั่งอพยพหรืออะไรคนมันอยู่ไม่ได้นึกออกไหมคนมันไปแสวงหาการค้า คนมันก็อพยพมาออกมาริมทะเลมากขึ้นจะได้ไม่ต้องเดินทางเข้าออกถึงพระนครยังเป็นเมืองหลวงอยู่อะแต่คนมันก็เริ่มอพยพออกแล้วจากที่แบบเคยบันทึกว่ามีเป็นล้านน่ะในเมืองพระนครน่ะแต่พอคนมันอพยพออกคนมัน เฮ้ยปริมาณอาหารไม่พอ คนก็ทำไร่ไถนากันเต็มรอบรอบเมืองไปหมดจนกระทั่งคูเมืองเกิดการไม่มีการ maintenance บางคนไปทำไร่ไถนาด้านนอกกันแบบโอ้เกษตรกรในการไถนาก็เข้าบาลาย ทับถม ภัยลงภัยแล้งอะไรอีก
เออบาลานนี่คือเป็นบ่อเก็บน้ำแบบเขมรนะอืม
ใช่บาลายก็คือบ่อเก็บน้ำที่ไว้เก็บน้ำไว้ ใช้ฤดูแล้งอย่างเงี้ย
ฉันมาถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันก็เลยเกิดการล่มสลายของเออราชวงศ์สุดท้ายของตัวอาณาจักรพระนครนะตรงนั้นอ่า
ก็คือราชวงศ์มหิตุระใช่ไหมมหิทธรบุระ
อืม
นะ
อืมโดยพระเจ้าชัยวรมันที่เก้าถูกไหมเออเป็นคน
เออ ใช่วรมันที่เก้าเป็น ราชวงศ์สุดเอ้ย
โอ้
อู้
เด้ง แอะแอะอู้
อู้ อู้แต่ไม่น่าส่งผลอะไร
อะไม่น่าส่งผลอะไรเดี๋ยวอย่าไปคิด
ไม่น่าส่งผลอะไรไปต่อไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ทุนต่ำไงทุนต่ำรายการเรามีแค่ Discord เข้าใจปะ
เออ
เออ
นี่ไงกูเดี๋ยวเดี๋ยวมันนิไทยได้ สนับสนุนค่าอินเทอร์เน็ตด้วยนะจะได้ไม่หลุดอีก โอเค
โอเคเออ
ปลัก shameless plug เลย พอถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับราชวงศ์มหิตรปุระคนสุดท้าย จะต้องบอกว่าไม่มีบันทึกที่ชัดเจน บันทึกไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้น แต่ว่ามีตำนานเล่าปากต่อปากกันมา ถึงคนคนหนึ่งครับ ชื่อว่าตรอซ็อกผแอม ตรอซ็อกผแอม ซึ่งแปลว่า
นายแตงหวาน
เช่เดียวหน้ามึงค้าง
อ้าวไอ้เหี้ยหน้าค้าง
<laughs> ไอ้เหี้ยโอ้ยแตงมันหวานมากเลยหน้าเยิ้มเลยตะกี้
แตงหวานไม่ไงคือเราก็แบบจริงๆอ่ะอันนี้ฮามากตอนที่กำลังหาข้อมูลเล่าให้ฟังเว้ยคือ search เรื่องนายแตงหวานพระเจ้าแตงหวานเนี่ยในแบบว่า Google สิ่งที่แม่งขึ้นมาในกระทู้มีกระทู้พันทิปหนึ่งก็ถามว่าแตงที่พระเจ้าแตงหวานปลูกอ่ะแม่งพันธุ์ที่อะไร
จริง จริง
แม่งแบบว่าโอ้ยกูแบบคนเราไม่ก็สรรหาโอเคโอเคเล่าต่ออะเอาไปว่า
ไม่คือมีความสงสัยอะดี ซึ่งพวกเราก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะมันเป็นตำนาน
เออใช่อะโอเค
มันก็ไม่ได้มีบันทึกไว้แล้ว เราก็ได้แต่เดาอะว่าเอ้ยแตงอะไรที่พันธุ์ไหนที่มันปลูกกันเยอะในยุคนั้นวะอะไรอย่างเงี้ย
โอเคเอาเป็นว่าชื่อเฮียเขาเนี่ยแปลว่าแตงหวานอะโอเค
แต่ก็ แต่ก็ ขอว่าไม่พูดถึงแล้วกันเพราะว่ามันไม่ใช่ประเด็นสำคัญเนาะไม่ว่าเขาจะปลูกแตงอะไรอะ ในเรื่องสิ่งที่เขาทำในชีวิตมันสำคัญกว่าแตงนั่น อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
จริงๆเนื้อเรื่องอะมีหลายซอสนะแต่คือถ้าจะเล่าสิ่งที่เหมือนๆกันทุกซอสอะก็จะบอกอย่างหนึ่งว่า เขาเกิดมา เป็นลูกฤาษีเว้ยอาจจะมีซอสหนึ่งบอกว่าแม่ไปดื่มฉี่ฤาษีมาจนกระทั่งท้องอีกซอสหนึ่งอาจจะบอกว่า พ่อมันทำลูกแล้วก็หนีไปบวชเป็นฤาษีอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
ก็ไม่ว่าจะยังไงก็ตามคือเขาเกิดเป็นลูกฤาษีเว้ย แล้ววันหนึ่งเขาโตมา เขาไม่รู้ว่าพ่อเขาเป็นใครเขาก็ถามแม่แม่บอกพ่อได้ให้เหล็กวิเศษนี้ไว้ ให้หยิบเหล็กวิเศษเนี้ย ไปหาพ่อที่กลางป่าเว้ย แล้วพ่อจะจำได้แล้วเขาก็หยิบเหล็กวิเศษนั้นแม่เพราะว่าเป็นเหล็กของพ่อ
อืม
เหล็กที่ฤาษีปลุกเสกมาไปหาพ่อ แล้วพ่อเขาก็ให้เม็ดแตงมาเว้ย พ่อเขาก็แบบเขาก็ได้ร่ำเรียนวิชาจากพ่อจนช่ำชองแล้วก็ได้เม็ดแตงกลับมาปลูกที่บ้านเว้ย
อ่า
ในจากนั้นเขาก็ทำสวนแตงเว้ย วันดีคืนดี
ก็
ก็มีพระเจ้าชัยวรมันที่เก้าเสด็จผ่านร้าน
<laughs>
สวนแตงเขาเว้ย ลำดับเหตุการณ์อาจจะต่างกันไปในแต่ละอันนะแต่ว่าของที่ผมได้ยินมาคือพระเจ้าชัยวรมันที่เก้าเสด็จมาที่สวนแตงเขา พวกนั้นแบบโอ้ เสบียงหมด แบบเด็ดแตงมากิน โอ้ แตงหวานมาก
เฮีย แรงเลยวะเออโคตรอร่อย
แตงหวานมากไม่รู้แตงพันธุ์อะไรพระเจ้าชัยวรมันที่เก้ากินแล้ว อืม
อื
very good
ม very good
แบบกอร์ดอนแรมซี่ยิ้มอะโอ้แบบโอ้โหอยู่ในวังมากินอาหารกอร์ดอนแรมซี่ก็ยังไม่อร่อยเท่า
เออ
แตงของเองเลยว่ะ
กินแตง
แล้วแบบโอ้มันอร่อยจนกระทั่ง ชาวบ้านก็เรียกกัน ชาวบ้านก็เรียกกันว่าตรอซ็อกผแอมที่แปลว่าแปลแตงหวานเนี่ยชื่อจริงเขาเราก็ไม่ได้รู้แล้วด้วยซ้ำเราก็รู้แบบฉายาว่าตรอซ็อกผแอมแตงหวาน
เออก็ไม่น่าแตงหวานใช่
ใช่ไหมโอ้โหขนาดคนอะไรชื่อแตงหวานแตงก็หวานสมชื่อจริงว่ะ
จริงอยากชิมแตงวะ
โอ้ ยไออยากอมแตงแล้วเลย
เฮ้ย
นะแต่ พอแตงหวานเสร็จแล้ว พระเจ้าชัยวรมันที่เก้าก็ถูกใจบอกว่า ดูแลสวนแตงนี้ให้ดีนะแล้วก็เสด็จกลับไป นะอย่าให้ใครมากินแตงเองนะจะต้องเป็นแตงหลวงแล้วนะสวนแตงเองอะ
เออ
ส่งแตงให้เราด้วย
อะแล้วทีเนี้ยไอหินล่ะไอหินวิเศษอะไอหินวิเศษเขาไปทำอะไร
ก็คือตอนนั้นน่ะหลังจากที่สั่งไว้ให้ดูแลสวนแตงไว้ให้ดีใช่ไหม จู่ควายเพื่อนบ้านด้วย ได้ยินว่าแตงอร่อยเว้ยควายเพื่อนบ้านได้ยินว่าแตงอร่อยมากควายมันก็เลยแบบโอ้
มันจะเดินไปกินคุก เฮ้ย
อยากกินเว้ย
อยากกินบ้าง
ควายมันก็เลยวิ่งมากินแตงเว้ย
ไปก็เลยเดินมาแดก
โอ้แต่ว่านายแตงหวานเนี่ย ด้วยความมีเกียรติมีศักดิ์ศรีด้วยความแบบได้รับพระราชอาญามาแล้ว แบบเฮ้ยพระบรมราชโองการมาแล้วว่าให้เก็บแตงนี้ไว้
ให้พระเจ้าชัยวรมันเท่านั้น
ให้กับ พระเจ้าชัยวรมันที่เก้าเขาก็เลยเอาหินวิเศษเนี่ย เหวี่ยงไปทะลุตัวควายเลยเว้ย
ควายไทยห่าเลยบันช็อต
ใช่ หลังจากนั้นก็คือเขาเรื่องก็ขึ้นถึงศาลเว้ยชาวบ้านก็ฟ้องเว้ยเชื่อมึงฆ่าควายกู
เออ และแน่นอนว่าเนื่องจากพระเจ้าชัยวรมันติดแตงใช่ไหม
อ๋อฆ่าควายกู
เขาเป็นคนติดแตงไงเขาติดใจแตงเขาติดใจแตงของนายแตงหวานนะเว้ย
ใช่เขา เขาเป็นคนติดแตงครับ ใช่เขาก็เลยอภัยโทษให้ไม่ใช่อภัยโทษด้วยซ้ำบอกว่าไม่มีความผิดเพราะว่าทำตามหน้าที่
ไม่มีความผิด
แล้วแถมประธานนี้ให้ด้วยว่าเออ
ใช่
หินทื่อๆเนี่ย โยนควายยังทะลุเลยงั้นเอางี้ดีกว่าไปตีเป็นหอกดีๆมาให้นายแตงหวานปกป้องสวนแตงตัวเอง
เอ อ
ทีนี้แหละไอ้เหล็กวิเศษนั่นน่ะ โอ้เหล็กทื่อๆที่โดนหายไปรู้ ได้เป็นหอกแล้วจะต้องไม่สามารถมีใครมาแย่งขโมยแตงได้อีกเลยโอ้ได้หอกมาแล้วใช่ไหม
ทีนี้ เราโอเคตอนนี้เรามีหอกละปกป้องสวนได้ละ
แล้วประชาชนก็สั่งอีก อย่าเลยนะ อย่าให้ใครมาแดกแตงกูเลยนะ ต่อมา พระเจ้าชัยวรมันที่เก้าเกิดเสด็จไปแถวแถว ใกล้ๆเมืองที่มีสวนแตงอีกตอนกลางคืนไหมพระเจ้าชัยวรมันที่เก้าเกิดหิวขึ้นมา
หิวแตงตอนกลางคืนเหรอเฮ้ย
เออหิวแตงในกลางคืน
หิวแตงตอนกลางคืน ก็เลยต้องรีบไปหานายแตงหวานแล้วนะ
เออใช่แล้วก็แบบเกิดสงสัยด้วยเชี่ยแม่งจงรักภักดีกับกูจริงเปล่าวะ แม่งจะยอมให้ใครแอบกินแตงอยู่เปล่าวะก็เลย sneak ไปก็ดุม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 เข้าไปในไร่เลย ว่าแบบมืดๆเนี่ย นายแตงหวานก็แบบกำลังง่วงๆเลย
แล้วก็โดนนายแต่งหวานแทง
นะแบบ เชี่ยอะไรกลาง กลางสวนอยู่วะ อะไรดุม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 อยู่ไกลๆวะ
เฮ้ย
เฮ้ยมองเห็นไม่ชัดเว้ย
เฮ้ย
เคลี้ยงหอกออกไป ทะลุตัวพระเจ้าชัยวรมันที่เก้าตาย แล้วปุโรหิตที่มาด้วยกันเห็นอย่างนั้น ก็ไม่อะไรครับปุโรหิตก็เดินกลับไปวังไป
เดินกลับมาไหนแล้วนายให้อภัยอะ
ก็แบบไอชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว แต่ไม่มีใครเห็นอะไรทั้งนั้นไม่มีใครเห็นอะไรทั้งนั้น
อืมใช่แล้วสุดท้ายเนี่ยอะเราก็มีการตัดสินโทษไงว่าแบบว่าอยู่ๆเนี่ย
ไม่มีใครเห็นอะไรทั้งนั้น ไว้พรุ่งนี้ แล้ว ไม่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 ก็มาตอนเช้าอะถึงได้เห็นก็ตอนกลางคืนมันมืดถูกไหมมาตอนเช้าได้เห็น
อ๋อมืดอ่าโอเคโอเค
อ่าได้เห็นเป็นพระเจ้าชัยวรมันทิตะเก้า นอนกอดแตงตายอยู่กลางสวน นะกอดสิ่งที่เขารักอยู่ อันนี้ผมเติมเองหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
เออ ใช่หลังจากตายท่าอุ้มแตงเนี่ยโอเคเขาก็มีการนำแบบว่านายแตงหวานเนี่ยไปไต่สวนทีเนี้ยเนื่องด้วยแบบว่าเขาเป็นคนที่แตงมันหวานไงคนก็ชอบแตงเขาเยอะ
ก็
ไม่เป็นไรให้อภัยไม่ผิดเพราะพระเจ้าชัยวรมันสั่งไว้เอง
ใช่ ไม่แล้วคือนี่ด้วยเป็นพระราชองค์การของเขาเองชัยวรมันที่เก้าเองว่าใครบุกสวนแตงให้ฆ่าได้เลยไม่มีความผิดตั้งแต่สมัยควายบุกอะนะนี่ไงพอทำหอกไว้แล้วก็บอก
อ่า
เฮ้ยอย่าให้ใครมากินแตงเองนะ ฆ่าได้เลยไม่ผิดแล้วขุนนางก็เลยมองหน้ากันแล้วก็อืม
เออ อืม
คนที่ฆ่าชัยวรมันไม่มีความผิดเป็นคำสั่งของชัยวรมันที่เก้าเอง
อ๋อ
แต่ว่าปัญหามีอยู่อย่างหนึ่งนะ ชัยวรมันที่เก้าอะไม่มีใครสืบราชบัลลังก์ต่อเว้ย
เอออ้าวอย่างนี้ทำไงดีเราก็ต้องแลเสี่ยงราชรถนะดิเออ
แล้ว เราต้องทำพิธีเสี่ยงดวงใช่ไหม เสี่ยงดวงเสี่ยงราชรถใช่ไหม ใครดวงดีมีบุญญาบารมีมากก็ได้รับไป
ใช่
เสี่ยงราชรถเสี่ยงกี่รอบรถมันก็วิ่งไปหาไล่แตงเว้ย
แน่นอนแตงกันหวานใช่ไหม
รถมันชอบกินแตงเหมือนกันเว้ย ใช่ป่าวะ ว่าแบบเออ เอานายตรอซ็อกผแอมเนี่ยขึ้นมาเป็นกษัตริย์ปกครอง
โอ้
นะจากอาณาจักรขอมสู่อาณาจักรเขมรนะแต่จริงๆก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนชื่ออะไรหรอกไม่ได้มีชื่อทางการอยู่แล้วยุคนั้น สุดท้ายเขาก็เลย ได้ขึ้นเป็นพระบาทกบฏเตงอันศรีสุริโยพันธ์ หรือพระบาทองค์ชัย อันเป็นต้น
อืมใช่หลังจากนั้นคือเขาก็แต่งแต่งกับลูกลูกสาวของพระเจ้าชัยวรมันที่เก้านะเออถ้าเกิดว่าเป็นตามตำนานตรงเนี้ยเออ
ใช่
แล้วเขาก็มีลูกมีหลานไปเรื่อยๆเนาะซึ่งแบบว่าก็เราก็จะเชื่อมมาจนถึงแบบว่าลูกหลานเขาเนี่ยก็แต่งมาเรื่อยๆจนถึงแบบว่าตระกูลนโรดมที่ปกครองเป็นกษัตริย์กัมพูชาทุกวันเนี้ยอะก็คือว่าโดยความเชื่อเนี่ยก็คือไอ้นายแตงหวานนี่แหละคือต้นตระกูลของนโรดมกษัตริย์เขมรคนปัจจุบัน
ใช่ ใช่กษัตริย์เขมรคนปัจจุบันชื่ออะไรนะ
ชื่อนนรมนรนโรดมศรีหนุอะไรสักอย่างปะ
ไม่สีหนุ
ศรีมุนีหรืออะไรสักอย่าง
สี สีมุ สีมุนีสีมุนีสีหนุคนเก่าสีหนุคนก่อน
ศรีมุนีเหรอ เออคนนี้ศรีมุนีใช่ไหม
ปัจจุบันคือพระเจ้ากรุงกัมพูชาธิบดีเจ้าชีวิตเหนือหัวพระบาทสมเด็จพระบรมนาถนโรดมศรีหมุนี
แล้วก็แน่นอนว่ามีอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าไอ้หอกเนี่ยไอ้หอกแบบว่าไอ้หอกที่แบบว่าพระเจ้าชัยวรมันไปตีอะ
ใช่จำได้ไหม หอกที่แทงพระเจ้าชัยวรมันเนี่ยกลายเป็นเครื่องราชกุฏภัณฑ์ หนึ่งใน มหาหนึ่งในเครื่องราชกุฏภัณฑ์หลักของ ราชวงศ์กัมพูชาเลย เขาเรียกอะไรนะ
เออพระแสงหอกลำแพงชัยใช่
ใช่ไหม
ซึ่งไอ้พระแสงหอกลำแพงชัยนี่แหละเป็นแบบว่าโหเหมือนเป็นของสมบัติประจำราชวงศ์ประจำตระกูลเลย อะทีนี้ประเด็นก็คือว่าถามว่าทุกวันนี้มันยังอยู่ไหม
ก็
มันหายไปแล้วยุคแบบว่าหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์
ก็โยงกลับไปเรื่องต้นคลิปเว้ย ว่ามันยุคที่
อืม
ยุคที่สีชาติชาติอะ สีชาติ
เกษตรกรรุ่งเรือง
ยุคที่เกษตรกรรุ่งเรืองอะเขาก็เลยไม่ได้ต้องการใช้หอกมาลบแล้ว
ใช่
หอกก็เลยไม่อยู่แล้วเหมือนว่าเกษตรกรยุคนั้นระหว่างทำนารวมไม่ค่อยชอบหอก ไม่ค่อยชอบ ของพวกนั้นทั้งพระขันทั้งพระหอก หายหมดเลยทุกวันนี้เป็นของจำลองมีจำลองขึ้นมาใหม่
อะก็คือเอาว่าของมันหายไปแล้วแล้วกัน
ก็ ก็ ถ้าเกิด ถามว่า ไอ้ตำนานเนี้ยถูกรวบรวมยุคไหนก็คือคนนี่เปิดเผยอย่างชัดเจนก็คือสมัยนโรดม ก็คือเหมือนเรื่องเนี้ยถามว่าเราเล่าตำนานนี้มาตั้งยาวอะเพื่ออะไร รู้สึกว่ามันจะเป็นตำนานที่สร้าง legitimacy ไม่รู้คำภาษาไทยคุณจะเรียกว่าอะไรเนาะ
เขาเรียกว่าเออใช่ความชอบธรรมแต่เราคุยกันเรื่องนี้ก่อนก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ย
เออ เรื่องหนึ่งเหมือนกัน
อ่าเรื่องเนี่ยจริงๆพระเจ้าแตงหวานเนี่ยนักประวัติศาสตร์ส่วนมากเนี่ยค่อนข้างให้ความเห็นตรงกันว่าเรื่องเนี่ยเป็นตำนานแล้วก็พระเจ้าแตงหวานเนี่ย คิดว่าไม่น่าจะมีอยู่จริงน่าจะเป็นแค่เหมือนเป็นตำนานการแบบว่าสถาปนาราชวงศ์มากกว่า เพราะว่าจริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่าเราอ่านหลายบันทึกเนี่ยพระเจ้าแตงหวานนะแม่งตายตอนอายุ120อะ
มันสองสามหลายบันทึกมัน
คนบ้านะตายตอนร้อยยี่สิบ
ปนกันน่ะมันปนกันน่ะ
อะใช่ ในบางบางบันทึกอะไรเงี้ยไม่งก็ตายตอนอายุร้อยยี่สิบแต่โอเคอะเอาเป็นว่า
เอาจริงแล้วคือมันเราไม่รู้ว่าเกิดแกหรอกเออ
ใช่แต่หมายถึงแบบอะโดยตำนานเนี่ยฟังก็เรื่องก็รู้แล้วแบบว่าเฮ้ยเอ้ยใครแม่งเฮียฆ่ากษัตริย์แล้วแม่งได้เป็นกษัตริย์วะได้แต่งงานกับลูกกษัตริย์อีกใช่ไหมมันก็แบบไม่ make sense อะไรเงี้ยอะ
ไม่แต่ก็ต้องพูดถึง context ยุคนั้นด้วยว่ามันเกิดการลุกฮือของ ทาสกันขึ้นเกิดการเขาเรียกว่าปฏิวัติขอมสู่อาณาจักรเขมรที่ ในไทยเราเรียกกันนะแต่ว่า ก็อาจจะไม่ใช่ทฤษฎีที่เป็นแพร่หลายขนาดนั้นแต่ก็จะมีทฤษฎีประมาณนั้นว่ามันถึง ช่วงที่คนก็มาเริ่มไม่พอใจราชวงศ์มหิทธรปุระแล้วอยากจะหาองค์ใหม่ ก็เลยมีเรื่องตำนานเกิดขึ้นมาของที่มาของราชวงศ์ใหม่นี้ ก็
อืม
ก็คงพูดยากเนาะที่แบบเอ้ยกษัตริย์คนใหม่มาจากไหนอ๋อ
ใช่คือ
เอ่อกลุ่มทาสจู่ๆรวมกันแทงชัยตูดชัยวรมันที่เก้าทะลุแล้วก็ สถาปนาตัวเองขึ้นเป็น กษัตริย์ก็คงพูดยากก็เลยน่าจะมีพวกนี้อยู่ว่าแบบเฮ้ยเรื่องราวมาว่าเฮ้ยพระเจ้าแตงหวานเนี่ยเป็นคนที่แบบแข็งแรงด้วยนะนึกออกไหมสมัยก่อนโอ้ masculine ต้องขึ้นต้องขึ้นแบบโอ้เป็นกิกาแชท เหล็กทื่อๆก็ยังโยนทะลุควายได้
ก็ใช่ ก็อย่างที่บอกเนาะมันเป็นการสร้างความชอบธรรมอะจะให้เล่าตรงๆว่าแบบว่ายุคนั้นอาจจะมีแบบว่าชนชั้นทาสเนื่องจากแบบว่าเออมีคอนฟ lict ศาสนาใช่ไหมชนชั้นทาสรู้ว่าปฏิวัติแล้วก็แบบว่าล้มพระเจ้าชัยวรมันเนี่ยโอ้โหทาสรุมฆ่าพระเจ้าชัยวรมันก็คงไม่ดีเนาะเออสุดท้ายเนี่ยมันก็เลยเป็นไปได้ว่าตำนานนี้แหละคือตำนานที่มาเพื่อสร้างความชอบธรรมในการเปลี่ยนผ่านให้มันดูไม่ทุเรศอะประมาณนั้นละกัน
ใช่ อืม
ทีเนี้ยอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่ามันมีข้อสังเกตที่ว่า ไอ้ตำนานเรื่องเนี้ยมันไปตรงกับตำนานของกษัตริย์องค์แรกของอาณาจักรพุกามเว้ย
อ่า
อะพุกามก็คืออาณาจักรพม่าเนาะในยุคแบบว่ายุคเดียวกับสุโขทัยอะไรเงี้ยอะเอาว่าเป็นตำนานของคนสถาปนาอาณาจักรพม่า
คือ ใช่
ซึ่งพล็อตเรื่องเนี่ยเหมือนกันไปะเลยแต่ว่าอันนั้นเนี่ย รอบรอบนี้แตงแตงหวานอร่อยใช่ไหมรอบนั้นอะแตงกวาอร่อยเว้ย
โอ้
เออ อะก็คือว่าพระเจ้าชื่อยองอู้เนาะยองอู้ซอซอยะฮานอ่าแห่งอาณาจักรพุกามเรื่องคล้ายๆกันเลยว่าคือเขาก็ปลูกแตงกวาแล้วก็แบบว่าเฝ้าสวนแตงกวามีกษัตริย์พม่าองค์ก่อนเดินผ่านมาแล้วก็ทำการโอเคปิดชีพกษัตริย์พม่าองค์ก่อนอะไรเงี้ย เรื่องเหมือนกันเลยแค่เปลี่ยนจากแตงหวานอร่อยเป็นแตงกวาอร่อยเออฉะนั้นก็มันก็เลยเป็นข้อสังเกตว่าจริงๆเรื่องเนี้ยมันอาจจะแบบว่ามี inspiration มาจากเรื่องราวของพระเจ้าแตงกวาหรือเปล่าอ่า แต่เรื่องของพระเจ้าแตงกวาเนี่ยอะเขาก็ค่อนข้างจะมีหลักฐานหลายอย่างนะว่าน่าจะมีตัวตนจริงอะไรเงี้ยแต่ว่าไอ้เรื่องสวนแตงกวาเนี่ยจริงไม่จริงไม่รู้แต่ว่าคิดว่าน่าจะมีตัวตนจริงอะไม่ได้แบบว่าเป็น
อืม
conspiracy ระดับแบบว่าระดับพระเจ้าแตงหวานว่ามันอยู่มันมีหรือไม่มีวะเออประมาณนั้น ซึ่งหลังจากไอ้พระเจ้าแตงหวานตายไปเนี่ยลูกเขาก็ได้ขึ้นมาปกครองเนาะหลังจากนั้นก็น่าจะน้องชายลูกปะถูกไหม
ก็ประมาณนั้น แล้วแต่ก็ไม่กี่รุ่นไม่ก็ก็ก็ไม่กี่รุ่นต่อมาก็ก็เกิด
อืมแล้วก็สุดท้ายก็นั่นแหละ โดนอยุธยาตีแตก
ก็เกิดคอนฟ lict อยุธยาแล้วซึ่งติดตามต่อตอนต่อไปครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นกับราชวงศ์นี้
ใช่ใช่ถูก
เราจะไม่ spoil เราจะไม่ spoil ติดตามต่อตอนต่อไป
อู่ทองเรามาละอู่ทอง
ว่า อยุธยาของเราเนี่ย
อ๋อ
อู่ทองมาแล้วอู่ทองทำอะไร บอกเลยว่า
เอ
อู่ทองทำอะไรกับเขมรแน่นอน
ออู่ทองมาแล้วอู่ทองทำอะไร
อู่ทองทำอะไรกับกัมพูชาแน่นอน
อ่าฉะนั้นเนี่ยจริงๆเนี่ยตอนนี้เรื่องเชื่อมกันแล้วนะเพราะว่าอะไรตอนแรกอยุธยากำลังต่อตั้งใช่ไหมอันนี้ณยุคเดียวกันตอนที่อยุธยากำลังตั้งไข่เขมรทำการเปลี่ยนราชวงศ์เออหมายความว่าอะไรนี่คือยุคเดียวกันและหลังจากนี้
ตามต่อตอนต่อ ใช่แล้วพระเจ้าแตงหวานเนี่ยก็ถือว่าเป็นแบบเอ้ยคนแรกของเขมรนะองค์แรกของเขมรนะที่เป็นพุทธเถรวาทเออตามต้นเรื่องเลย
เรื่องราวของแบบว่าลูกหลานของนายแตงหวานและนายอู่ทองเนี่ยก็จะได้มาบรรจบ กันในครั้งหน้า
ใช่ครับ ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยครับ
ใช่ฝากติดตามด้วยนะโอเค แค่นี้เหรอเราจบอย่างนี้เลยเหรอ
ได้แล้วอะ
ต้องยิ่งใหญ่ดิอุ้ยจบแล้ว